ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้เป็นการสำรวจจิตเมื่อวานเราพูดถึงเรื่องสำรวจกายใช่ไหม โดยการทำยังไงจำได้ไหม ใช้โยนิโสทางกายก็คือลำดับใช่ไหมแต่เช้านี้ลำดับหรือยัง ลุกขึ้นพลิกซ้ายหรือพลิกขวาก่อน ยกขาไหนหรือแขนไหนขึ้นก่อนตอนลุกจากที่นอน พลิกซ้ายหรือพลิกขวา ต้องเริ่มจากที่นู่นเลยนะ <laughs> เริ่มจากที่นู่นเลยคือเป็นเรื่องศึกษา เราไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมแต่เรื่องสติปัฏฐานต้องทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำแต่สิ่งที่เราทำแล้วล่ะคือทำแต่ในส่วนความเคยชินแต่เราไม่เคยทำในส่วนที่ มีสติ จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย ยากไหมเวลาเราตื่นขึ้นมาเราจะตื่นขึ้นปั๊บไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บเลยนะ แต่มาลึกไปกว่านั้นก็คือว่าก่อนที่จะตื่นเนี่ย ค่อยจับดูว่าแต่ละ เช้าที่เราตื่นอะไรตื่นก่อนกายตื่นก่อนหรือใจตื่นก่อน พอจับมันดูนะห้าวันสิบวันยี่สิบวันมันยังมีวันหนึ่งจับได้ มีวันหนึ่งจับได้มาดีใจมากเลย ปุ๊บจิตตื่นก่อนเราเห็นกายกำลังนอนหลับอยู่แล้วขนกรอบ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 อยู่ ที่เราจะตื่นก็ไม่ได้เพราะร่างกายเขาไม่พร้อมใช่ไหม ก็ดูเข้าไปเรื่อยๆมันก็ดูว่าเวลามันตื่นจริงเนี่ย ลมหายใจมันจะกระตุกปึ๊กเดียวแล้วก็ ดิ้นได้ทั้งตัวในช่วงที่ไอ้ไอ้สวิตช์ของกายเขายังไม่ทำงานเนี่ยเราจะพยายามจะตื่นไม่ได้นะเพราะว่ามันสวิตช์มันยังไม่เปิด สังเกตไปอ๋อไปเอาต่อมาเมื่อตื่นกายแล้วก็นิ่งๆอยู่ยังไม่พลิก เราจะเริ่มพลิกข้างไหนก่อน ซ้ายหรือขวาเพื่อสำรวจดูกายเป็นไง ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ ยาก หรือไม่ หรือง่ายมันก็พูดไม่ได้นะแต่ขึ้นอยู่อะไร ขึ้นอยู่ศรัทธาที่จะศึกษาใช่ไหม ศรัทธาที่จะศึกษาสิ่งถามว่ามันได้อะไร ศึกษาสิ่งเหล่านี้ ได้ ความรู้ความจริง ที่เรียกว่าสัจจะอริยสัจรู้ความจริงที่เรายังไม่เคยรู้ แล้วรู้ความจริงแบบนี้แล้วมันดียังไง ก็ดีคือได้เห็นความจริงของกายของใจแล้วมันก็จะลด อัตตาตัวตนลดอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นต่างๆในอัตตาตัวตนลง ความสำคัญเป็นหญิงเป็นชายความสำคัญเป็นพระเถรเณรชีความสำคัญเป็นเราเป็นเขามันก็ลดลงเพราะเห็นว่าทุกอย่างมันเป็นมันไม่ใช่เรามันคือส่วนประกอบของธาตุสี่ทำงานอยู่ตลอดเวลา ถ้ารู้อย่างนี้แล้วในความ จืดจางในเรื่องของโลกเนี่ยลดลงไหมความดึงดูดของ โลภโกรธหลงมันก็จะลดลงตามลำดับเพราะอะไรเพราะต้นเหตุของโลภโกรธหลงก็มาจากอัตตา อัตตาก็ก่อให้เกิดอวิชชาตัณหาอุปทานไปตามลำดับแต่พอเราเห็นความจริงปั๊บอัตตาตัวนี้มันมันลดคือความสำคัญมันหมายว่ามีเรามีเขาเนี่ยมันลดลงเพราะอะไร เพราะเห็นว่าร่างกายนี่จริงๆมันไม่ได้เป็นดุ้นเป็นแท่งอะไรแต่มันเป็นส่วนประกอบ ส่วนประกอบของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ พอเราเห็นส่วนประกอบของมันทุกวันทุกวันตามที่เราสังเกตเนี่ย เห็น ธาตุดิน ทำให้เรานั่งได้ทำให้เราหนักให้เราเบา ทำให้เราหนักธาตุดินนะ ที่เราเคลื่อนได้เป็นธาตุอะไร ที่เราเคลื่อนไปมาได้เป็นธาตุของอะไร ธาตุลมใช่ไหมเวลาเปิดพัดลมลมก็สายไปสายมา ที่เราเคลื่อนได้พับตาปากหายใจได้เนี่ย ใช่ไหมเหลียวซ้ายไหลขวาได้ อันนี้ไม่ใช่เราเหลียวซ้ายไหลขวาอะไรเหลียวอะไร เคลื่อน ลม ไม่ใช่กาย ไม่ใช่กาย เพราะกายเป็นตัวรวมดินน้ำลมไฟ เราจะว่ากายผมหมายความอ้าวธาตุดินเขาไม่ได้เคลื่อนด้วยนี่ธาตุดินก็ทำหน้าที่ธาตุดินคืออาการธาตุดินขณะนี้ทำหน้าที่ธาตุดินคืออะไร ร่างกายรู้สึกหนักใช่ไหม ปวดใช่ไหมนั่นคืออาการของธาตุดินคือธาตุหนักและจะทำให้เรารู้สึกหนักเพราะนั้นเราจะไม่เห็นว่าหนักเป็นเราหนักเป็น เป็นดิน อ๋อธาตุสี่เห็นธาตุสี่คืออย่างนี้เราไม่เห็นอาการหนักเป็นเราไม่ได้เห็นการเคลื่อนไหวนี่เป็นเราเห็นการอาการหนักเป็น เป็นดิน เห็นอาการเคลื่อนไหวเป็น ลม ในร่างกายนี้มีอาการ ร้อนอาการอบอุ่นอาการเจ็บอาการ ไม่สบายคันตรงนั้นตรงนี้ไหม เป็นธาตุอะไร ธาตุไฟใช่ไหมไฟเวลามันเผามันแสบมันไหม้มันร้อนมันไม่สบายธาตุไฟเราก็จะไม่เห็นความ ร้อนความไม่สบายกายเป็นเราเราจะเห็นเป็นอะไรไฟ ใช่ไหมทีนี้จะลดความหนักก็ดีลดการเคลื่อนไหวลงก็ดีลดความเจ็บปวดความไม่สบายก็ดีให้มันพอทนได้เนี่ยธาตุอะไรจะมาเป็นตัว ดับตัว balance มัน ธาตุน้ำ เห็นไหม สมมติว่าหนักเนี่ย ถ้าดีมันหนักมันแข็งใช่ไหมแล้วก็เอาธาตุน้ำเข้ามาด้วยการพลิกเปลี่ยนธาตุน้ำกับธาตุลม ใช่ไหมธาตุน้ำธาตุลมหนักตรงนั้นเพราะน้ำเลื่อนเพื่อนไม่ได้ น้ำในร่างกายเขาเรียกว่าอะไร เลือดใช่ไหม เลือดมันวิ่งตามท่อของมันแต่ว่าเราไปนั่งทับดินทับมันไว้ท่อเลือดท่อลมตรงที่แต่พวกเราเป็นไง ตีบตันใช่ไหมตีบตันแต่น้ำมันก็จะวิ่งอ่ะแต่มันวิ่งไม่ได้มันมันก็ดัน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  น้ำกับน้ำกับลมมันจะไปด้วยกันใช่ไหมเรามีท่อลมด้วยลมก็จะดันเพราะลมมันจะต้องทำหน้าที่มูฟอะไร ชีพจร ให้หัวใจได้เต้นใช่ไหมน้ำก็มูฟ เลือดเพื่อที่จะไปเลี้ยงอะไร เลี้ยงเซลล์ ใช่ไหมก็ work ด้วยกันเพราะนั้นเครื่องยนต์กลไกต้องมีธาตุดินกับธาตุน้ำเป็นหลักใช่ไหม แล้วก็เกิดลม ลมตัวนี้ก็จะเป็นพลังงานในการขับเคลื่อน นะ ไม่ได้ต่างกันเลย พอเราเราพลิกปั๊บเนี่ย ธาตุน้ำทำงานไหม คือเลือดวิ่งจูดไปเลย ธาตุน้ำทำงานเบา ไปดับหนักคือไฟ นะไปทำให้ดินนั้นนุ่มดินไม่แข็งที่อันเหน็บชาขาแข็งไม่มีแล้วดินกับนุ่มขึ้นมาเพราะน้ำไปเป็นไง น้ำไปนวดไป balance ลมก็ไปทำให้เครื่องจักรทำงานคือใจจิต หัวใจของเราได้มีชีพจรเต้นปกติ มันสัมพันธ์กันอยู่เนี่ย organis organism ต่างๆเราจะเห็นว่าโอ้ การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นผลให้เราได้เห็นสิ่งเหล่านี้ด้วยถ้าเราไม่อาศัยความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามาพิจารณาสิ่งเหล่านี้เราก็จะไม่เห็น ความจริงใช่ไหมพอเรามาพิจารณาเห็นความจริงโอ้ก็มันทำงานอยู่ในกายในใจของเราตลอดเวลาทำไมเราไม่รู้จักมัน เพราะนั้นตัววิปัสสนาคือตัวมาเห็นแจ้งสิ่งเหล่านี้ถ้าเรานั่งทำความเพียรทั้งปีทั้งชาติแต่ไม่เห็นแจ้งในสิ่งเหล่านี้อัตตาตัวตนเราจะลดลงไหมอุปทานเราจะลดลงไหม ไม่ลดเพราะฉะนั้นสมถะ ท่าน ไม่นิยมมาอินไซต์สิ่งเหล่านี้คือไม่ไปดูอาการอันนี้ สมถะก็คืออันไหนที่มันหนักก็ บังคับให้มันหนักดูเอาหนักเป็นอารมณ์ไป อันไหนมันเบาก็เอาเบาเป็นอารมณ์ไปอันไหนมันเคลื่อนก็เอาเคลื่อนเป็นอารมณ์ไปโดยที่ไม่ได้ไปอินไซต์มันเรียกว่าสมถะคือทำอาการการแปรปรวนของธาตุทั้งหลายที่มันเป็นทุกข์ให้มันสงบด้วยวิธีใดก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วก็บังคับไว้ใช่ไหมนั่งอิริยาบถเดียวนานๆหรือหาอะไรมาบริกรรมให้จิตไปอาศัยนั้นเสียแล้วก็เลยต่อการทำงานของธาตุเสียเพื่อให้จิตไป อยู่ในอารมณ์นั้นเป็นหนึ่งเป็นเอกคตาโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับกายออกจากกายนี้ให้จิตสงบ มันก็เลยสมถะแบบนั้นจึงไม่เป็นสมถะแบบพุทธ เพราะมันไม่ทำงานร่วมกับวิปัสสนา แต่พอเราไปอินไซต์ต่อการทำงานของธาตุสี่ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นก็เกิดเป็นวิปัสสนาถึงไปสู่ตัวอริยภูมิได้ แต่สมถะไปสู่อริยภูมิไม่ได้นะอย่างสูงสุดไปสู่อะไร ไปสู่แค่พรหมใช่ไหมสิบหกชั้นเป็นชั้นชั้นชั้นตั้งแต่ มหาพรหมจาริกาจนไปถึงอากนิฏฐพรหมสูงสุดหมายความจากความสงบต่ำสุดไปถึงความสงบสูงสุดของจิตว่างั้นเถอะ แต่เพื่อให้เป็นรูปธรรมเขาก็ไปสมมุติเป็นพรหมองค์นั้นองค์นี้ชื่อนั้นชื่อนี้ไปแต่ความจริงก็คือชื่อสภาวะของจิต ชื่อสภาวะความสงบของจิตที่เป็น ละเอียดตามลำดับก็สมมุติตามชั้นนั้นไว้นั่นเอง ละเอียดมาก ชื่อเกิดบอกมันไปสิบหกชั้นนะ ทีนี้มาดูเรื่องจิตบ้าง นี่พูดถึงเรื่องธาตุสี่นะนำเพื่อได้เห็น ในส่วนที่เป็นรูปก่อนแต่จิตนี่เป็นรูปหรือเป็นนาม จิตที่ไม่มีรูปเข้าไปก็เป็นนามแต่จิตที่มีรูปเข้าไปก็กลายเป็น นามรูป สมมติว่าความคิดไม่เกิดเนี่ยเรารู้สึกกับตัวปัจจุบันล้วนๆเนี่ยก็มีแต่ นาม ธาตุสี่คือรูปธาตุนะธาตุสี่ใช่ไหมแต่ถ้าเราไปสร้างความคิดขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นก็เรียกว่า รูปขันธ์แต่อันนี้เป็นรูปธาตุ สมมติเรานึกถึงแม่ป่วยที่บ้านพ่อป่วยที่บ้านญาติป่วยที่บ้านภาพคนเหล่านั้นก็ปรากฏ ในห้วงสำนึกของเราใช่ไหม ภาพที่ปรากฏในห้วงสำนึกของเรา ภาพนั้น เรียกว่ารูปขันธ์เพราะมันเกิดจาก เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมาสร้างรูปตัวนี้และรูปตัวนี้ก็ก่อให้เกิด เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณต่อไปอีกมันเป็นวงจรที่หมุน ลิงก์กันนะ ดังนั้นเวลาเข้าสู่อารมณ์วิปัสสนาจึงไม่มีคำว่า รูปนามมีแต่คำว่านามนามรูปปฏิเฉทญาณญาณที่หนึ่งในญาณสิบหกใช่ไหมแต่เวลาเราไปเรียนหนอเนี่ยเขาจะเรียนเหตุลำดับมีใครเรียนหนอมาบ้างทั้งพวกเรา คุณมุนทายังไม่เคย อ่านผ่านแต่ยังไม่เคยเข้าคอร์สเขาใช่ไหม ถ้าเข้าคอร์สหนอบ่อยๆเขาจะเรียงญาณสิบหกให้ฟังถึงญาณนั้นญาณนี้ ไม่มีรูปนามมีแต่นามรูปไปเลย ดังนั้นวิปัสสนาจึงไม่พูดถึงเรื่องของรูปนามแต่พูดถึงนามรูป แต่ว่าเราจำเป็นต้องเริ่มต้นที่รูปนามเพราะรูปนามเป็นสมถะเป็นบาทฐานของวิปัสสนา แต่รูปนามแบบพุทธนามไม่ใช่รูปนามแบบพราหมณ์รูปนามแบบพราหมณ์ก็อย่างที่ว่าไปเมื่อกี้เพ่ง ดินให้จิตมันนิ่งเพ่งน้ำให้จิตมันนิ่งเพ่งไฟให้จิตมันนิ่งก็ใช้ได้แล้วไม่จำเป็นต้องไปอินไซต์มัน นะแต่ในแง่ของ สมถะแบบพุทธเนี่ยเอารูปขันธ์ ด้วยนะ เอารูปนามด้วยมาบวกกัน ไม่ใช่เอารูปอย่างเดียวก็เรียกว่ารูปนามเพราะในรูปนั้นมีนามอยู่ด้วยเวทนานั่นแหละเป็นรูปนาม ความปวดอย่างที่ว่ามาวันก่อนความรู้สึก หนัก ความรู้สึกอันหนึ่งก็หนักอันหนึ่งความรู้สึกเย็นอันหนึ่งความรู้สึกอันหนึ่งก็เย็นอันหนึ่งใช่ไหม ความรู้สึกอันหนึ่งความไม่ชอบก็อันหนึ่งความรู้สึกอันหนึ่งความรู้สึกที่เป็นชอบก็อันหนึ่ง ก็จะแยกออกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้คือความแยบคายที่จะเข้าไปแยกดูความรู้สึกกับความชอบไม่ชอบเนี่ยเป็นอันเดียวกันหรือคนละอัน โยมช่วยสัก ความรู้สึกกับชอบ กับไม่ชอบเนี่ยเป็นอันเดียวกันหรือคนละอัน
อันเดียวกันแต่แยกออก
อืม ถ้ามาบอกว่า น้ำตาล น้ำปลา คำว่าน้ำกับปลาคำว่าน้ำกับตาลเนี่ยสิ่งเดียวกันหรือคนละสิ่ง
คนละสิ่งแต่มารวมกัน
มารวมกันก็จึงกลายเป็นน้ำตาลใช่ไหมพอมารวมกันจึงกลายเป็น น้ำปลา ใช่ไหม เนี่ย ก็อันเดียวกันนะรู้สึกชอบ รู้สึก ไม่ชอบ ถ้าบอกว่าน้ำ น้ำแท้ๆคือน้ำใสๆไม่มีอะไรเลยใช่ไหม กับตาล ก็คือวัตถุหวานๆน้ำปลาก็คือน้ำใสๆ กับปลามาบวกกันเป็นน้ำปลา ความรู้สึกรัก ความรู้สึกอันหนึ่งใช่ไหมแล้วก็รักอันหนึ่ง ความรู้สึกเป็น นามรักเป็น รูปความรู้สึกชังความรู้สึกเป็นนาม ชังเป็นรูป นามรูปไง แต่ความรู้สึกหนักขา อันนี้เป็นรูปนามหรือนามรูป รู้สึกปวดขาเนี่ยเป็นรูปนามหรือนามรูป รูปนามเพราะ มันเกิดจากรูปตัวนี้เกิดจากธาตุเรียกว่ารูปนามแต่ถ้าไปเกิดจากใจเรียกว่านามรูปเช่นความรู้สึกชอบความรู้สึกชอบ มันเป็นความรู้สึกที่เกิดอาการของจิตใช่ไหม มันไม่หนักที่กายละชอบไม่ชอบไม่หนักที่กายละ สาราคังวาจิตตังสาราคังจิตตันติปชานาติ เมื่อ จิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะเมื่อจิตชอบก็รู้สึกว่า จิตชอบ ง่ายกว่าใช่ไหมบอกจิตมีราคะก็รู้สึกเป็น เป็นภาษาปริยัติละ ฟังมันคลังๆยังไงไม่รู้เราชอบก็รู้ว่าเราชอบ เราไม่ชอบก็รู้เราไม่ชอบมันเองวีตาราคังวาจิตตังวีตาราคังจิตตังนิโรชานาติ ก็คือเราก็ไม่ชอบใจก็รู้ว่าเราไม่ชอบใจแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นไง ถ้าเรารู้สึกชอบ แล้วก็เป็นความชอบไปเลยใช่ไหม เออนั่นนะถ้ารู้สึกไม่ชอบก็ฉันไม่ชอบไปเลยแต่เราไม่เห็นความรู้สึกไม่ชอบ เข้าใจได้ไหม ส่วนใหญ่เราเป็นยังไงเราเป็นหรือเราเห็น ว่าฉันไม่ชอบเลยยุงนี่กัดเล่เลยตัวฉันฟูฉันพองหมดแล้วก็เกลียดยุงใช่ไหมเราทุกข์เพราะยุงใช่ไหมแล้วก็กังวลเพราะยุงขึ้นมา กลัวยุง เห็นไหมเพราะ นิดเดียวเนี่ยเพียงแต่ว่าเราไม่มี สติเข้าไปแยกตรงนั้นเพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาเพื่อไปผ่ากรองเอาระหว่าง น้ำ กับน้ำใสๆกับสิ่งกระทุนนิมนต์หลวงพ่อจันทะ ตามหาหลายวันโผล่วันนี้ <laughs> หลวงพ่อจันทะนี่เป็น เป็นคนคนแรกเป็นดึงอาตมาออกจากป่ามานะตั้งแต่สมัยท่านเป็นโยม ตอนนั้นอาตมาไปอยู่ป่าถ้ำจังหวัดชัยภูมิที่คอนสารออกมาจากภาษาข้างๆหน้าวัดหลวงพ่อจันทะตอนนั้นท่านเป็นโยม ไปตามอาตมาไปไปตื้ออยู่พรรษานะมาถึงจะออกจากป่าเนี่ย อาตมาท่านก็ได้อานิสงส์ได้บวชได้บวชได้เป็นพระครูด้วยนั่นเนี่ย ผมพยายามตามหาอยู่ไม่รู้ไปที่ไหนก็เลยเอามาเองก็แล้วกัน
ผมถือมือถือเลย
ไม่ถือมือถือนะ
ล้าง ถือ
ไอ้นี่ปีนี้เท่าไหร่ถึงแปดสิบหรือยัง
ผมไม่ค่อยดีนะครับ
ก็ดีๆนะแต่ว่าอายุถึงแปดสิบหรือยังปีนี้
ครับผม
โอ้ไม่ดีจริงๆอันนี้ <laughs> ผมก็หนักไว้แล้ว ปีนี้อายุเขาเท่าไหร่แล้วอาจารย์
ผม ก็ยังอีก ห้าเดือนหกเดือนแปดสิบ
อ๋ออีกห้าหกเดือนก็จะแปดสิบแล้วใช่ไหม <laughs> ก็ไปทั่วเหมือนกันนะแต่อยู่วัดนี่วัดเกลี้ยงหมดวันนี้หายไป เดือนสองเดือนนี่วัดรกหมดเลย <laughs> ขยันนะ
ไปรักษาตัว
เออไปรักษาตัวดีขึ้นแล้ววะ
ก็ มันเป็นโรคภูมิแพ้
อ๋อภูมิแพ้เนาะ
ผมไปหาหมอเขาให้ยาฉัน มันเป็นผดผื่นคันเต็มไปหมดแล้ว
อ๋อ
ที่ที่ที่ผมเป็นนั่นมันรักษาไม่หายที
เลยตอนนี้ดีขึ้นละ
หายแล้วครับ
อ๋อเลยเป็น
ครับ
เป็นยาสมุนไพรหรือยาหลวง
ยาหลวงนะ
อ๋อเลย
ครับผม
อ๋อ ก็เรียกว่าเป็นคู่บารมีกันมาตลอดแล้วก็ไปที่ไหนก็ไม่ได้ไปที่ต้องกลับมาหากันเลยจะเป็นใจร้ายดีอะไรก็ต้องกลับมาหากันนะ ก็ในช่วงที่มาไม่อยู่ท่านก็มาดูแลวัดให้ ก็เลยก่อนที่จะมาจะมาสักเดือนสองเดือนท่านก็เลยหายไปจากวัด ไม่มีใครรู้เลยว่า ถ้าเป็นตายร้ายดีอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้มันนะไม่มีไม่ถือมือถือ ก็หายากนะพระหลวงปู่หลวงตาที่อ้าวหูมันเพิ่งหนักปีนี้หรือหรือหนักมานานแล้ว
อะไรครับ
หูมันเพิ่งเสียปีนี้
ก็มันก็ได้ยินบ้างแต่มันไม่ชัดเจนครับ
พอๆกับยายนันนะโยมแม่ จะคุยกันเสียงดังลั่นนะต่างคนต่างว่าก็ดีเนี่ย
คล้ายๆกับว่าเราเคย ฟังเสียงแรงๆแล้ว พูดก็อยู่
ใช่ไหม
ครับผม
เมื่อก่อนท่านพูดเสียงดังนะเสียงดังไปดังมาเข้าหูตัวเองหูตัวเองก็ได้บอดไปเลย
อย่างว่าเลย ชราแล้ว
ฉลาดนะ
ครับผม มันโรคชราตัวเดียว
ความจริงงานนี้จะมีพระอีกองค์หนึ่งจะมาอยู่ด้วย แต่ท่านมีวิชา มาถามอาตมามาขออยู่ มาก็ไม่ปฏิเสธ มีวิชาหมายความว่ารักษาคนได้นะโรคนั้นโรคนี้ได้แต่ถ้ามาอยู่กับเรานี่คงจะอยู่ยากอะถ้าจะโยมจะมารักษานั่นเลยที่เราคงไม่ยอมเพราะเราไม่ได้ถือเรื่อง ให้พระเป็นไสยศาสตร์ให้พระเป็นหมอใช่ไหมพระก็ต้องทำวิปัสสนาเท่านั้นอย่ามา ทำนู่นทำนี้รักษาคนไม่ถูกผิดวินัย ท่านก็จะรู้คร่าวๆว่าเราไม่ชอบท่านเลยไม่มาเลยเมื่อวานกำนันดาจะพามาท่านหนีไปทางอื่นเร็วกัน พอมาก็คงจะได้ไม่พ้นพรรษาได้เฉ่งกันออกแล้วกัน แอบไปรักษาโยมมาก็พระที่มานี่พระเจริญสติเท่านั้นถ้าไม่เจริญสมาก็ส่งไปทางอื่น หรือบางคนก็จำใจจะมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้นะ เราเรามาอยู่แล้วเนี่ยถ้าปัญญาไม่ไม่เจริญปัญญาแบบพุทธไม่เจริญไม่อยู่ไม่รู้จะอยู่ทำไมนะ ปัญญาแบบพุทธมันจะทำให้เราเห็นความจริงเมื่อเห็นความจริงแล้วมันก็ได้ลดละ อัตตาตัวตนลดละตัณหาอุปาทานลงก็นั่นก็คือจุดสูงสุดที่พระพุทธเจ้าต้องการแต่เราไปทำให้มันพอกพูนอัตตาตัวตนพอกพูนตัณหาอุปาทานมันตรงข้ามกับคำสอนของท่านนะ แล้วมาอยู่มากินมานอนใช้ บารมีของพระพุทธเจ้าแต่ว่าเราไปคำทำที่ไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้ามันก็เป็นบาปไปใช่ไหม พูดถึงหลักความจริงนะใครมาอยู่บ้านเราแต่ว่าไม่ทำแบบเรากติกาของเราเราทำไงเออใช่ไหมพูดถึงหลักความจริงทั่วไปนะ อ่า เพราะฉะนั้นก็เรามาปฏิบัติเนี่ยเพื่อที่จะช่วยหนึ่งจะลงรักษาพุทธศาสนาด้วยการจะลงตัวเองไม่มีทุกข์นั่นแหละทำตัวเองไม่มีทุกข์ถือว่าได้สืบทอดพุทธศาสนาแล้วเพราะตัวเราไม่มีทุกข์ในบ้านปั๊มเนี่ยลูกเห็นเมื่อก่อนเรามีทุกข์ใช่ไหมเราขี้บ่นขี้จม วุ่นวายเรื่องโน้นเรื่องนี้พอเรามีทุกข์เราถึงไปออกอย่างนั้นแต่พอเราไม่มีทุกข์เราเงียบๆเฉยๆเย็นๆยิ้มๆวันๆมีอะไรถามก็พูดกันไปตามหน้าที่ไม่มีอะไรถามก็ทำงานหน้าที่ใครหน้าที่มัน เขาก็สบายใจใช่ไหมลูกหลาน ลูกเมีย ผัวก็สบายใจ เห็นเรายิ้มยิ้มทำอะไรก็ทำได้ดีละเอียดละเมียดละไมใช่ไหมมีเรื่องอะไรปัญหาที่ที่จะเป็นเรื่องเป็นราวที่จะกระทบกระแทกกันก็ต่างคนต่างต่างเฉย ก็มีอารมณ์ดีแล้วก็มานั่งคุยกัน ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่ถ้าเราขาดสติไม่ฝึกสติมาเป็นไงเรามีอารมณ์เราก็ใส่กันตอนนั้นเผากันตอนนั้นเลยว่านะมันก็ต่างคนต่างร้อนไม่เกิดประโยชน์อะไร ก็ยอมรับว่ามีอารมณ์แต่ว่าเรามีสตินิดหนึ่งแล้วก็ชะลอมันไว้หน่อย มันชะลอไว้พอ อารมณ์เย็นสบายพอจะนั่งคุยกันได้สบายๆก็มานั่งคุยกัน ตกลงกันได้ดีฝ่ายใช่ไหม แต่ถ้าสมมติต่างขัดแย้งมานั่งพูดกันมันตกลงกันไม่ได้นะ <laughs> มันจะหันกันลูกเดียวเอาชนะกันลูกเดียวแล้วนะอันนี้คือข้อดีของการมีสตินิดหนึ่งเหตุผลจุดหมายคือไม่มีทุกข์อ่ะ ไม่มีทุกข์ไงทำไงก็ได้ไม่มีทุกข์ ทำอะไรได้ทุกอย่างแต่ไม่มีทุกข์
ก็มีคนถามว่าไปทำไมบางครั้งก็ตอบก็ไม่ได้เหมือนกัน
ก็บอกไปเพื่อไม่ให้มันมีทุกข์ เขาบอกว่าได้คุณต้องไปเองก็แล้วกัน
เนี่ยครับผมก็ตอบไปไม่ตอบไม่ถูก
สมมติเอาละเขาเอายามาตั้งให้ขวดแค่โรคนั้นโรคนี้ใช่ไหมถ้ามาถามว่าทำไมคุณต้องกินยานี้ด้วย เราจะบอกว่ามันหายโรคหายไปมันหายอย่างไรนะอธิบายไม่ถูกใช่ไหมมันหายยังคุณคุณกินดูก็แล้วกันคุณเป็นโรคอันนี้เออนั่นแหละถึงจะได้คำตอบที่แท้จริงคุณเป็นโรคปวดหัวใช่ไหมคุณกินยาขวดนี้ดูมันหายอย่างไรคุณไม่ต้องถามคุณไปกินก่อนก็เรามาคุยกัน คนทุกวันมันมันทิฏฐิมันสูงอะใช่ไหมอะไรที่มันดีๆเนี่ยเขาก็ไม่ยอมรับง่ายๆแล้วเพราะการศึกษามันผิดมาตลอด ก่อให้คนเกิดทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนอะไรดีๆก็ไม่ยอมรับ อะไรที่มันไม่ดีมันถูกใจก็เอานะขอให้มันถูกใจก็แล้วกัน
หลวงพ่อครับแต่เราไม่ได้เอาความอยากเข้ามาก่อนใช่ไหมครับ
ก็อามาได้บอกวันก่อนระหว่างความอยากกับศรัทธาเนี่ยมันก็เป็นขบวนการเดียวกันแต่ถ้ามันนำด้วยมิจฉาสติมิจฉาปัญญามันเป็นตัณหาความอยากแต่มันนำด้วยสัมมาทิฏฐิสัมมาปัญญามันกลายเป็นศรัทธา เราอยากดับทุกข์นี้นะ อ่าอันนี้เป็น อ่าความ คิดความอยากที่ถูกแล้ว มันกลายเป็นศรัทธา แต่เราอยากจะได้ผลทางวิปัสสนาแล้วอยากจะได้ผลของเหินเดินอากาศจะได้นั่นเด็กหวยเลขเบอร์ได้โชคดีได้ ลำเดินโดยได้หวยได้เบอร์อย่างเงี้ย มันเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วใช่ไหมออกมาก็จะเป็นตัณหา เพราะนั้นเพราะนั้นตัณหากับศรัทธามันขบวนการเดียวกันนะ ถ้าเป็นขบวนรถไฟมันหันหน้าหันหัวไปทางนี้หรือหันหัวไปทางนี้ขบวนเดียวกันนั่นแหละเราไม่ได้หันหัวขึ้นทางเหนือหรือทางใต้สมมติเราไปทางเหนือถูกงี้นะถ้ามันหันหัวหัวเราทางใต้ขบวนนี้มันก็ไปทางใต้ไปยังไงมันก็ต้องไปถูกใต้มันไม่ได้ไปถึงเหนือหรอกเห็นไหมความอยากของเราเนี่ยถ้ามันผิดมันก็ไปในทางผิดเรื่อยๆแต่ถ้ามันหันหัวไปทางถูกอยากเท่าไหร่มันก็ไปทางถูกเขาจึงเรียกเสมอว่าศรัทธา ใช่ไหม ความเพียรเหมือนกันถ้ามันไปทางผิดเขาเรียกความดื้อรั้นดันทุลัง ใช่ไหมแต่มันไปทางถูกเรียกความขยันหมั่นเพียรความวิริยะอุตสาหะแต่มันขบวนการเรียกวิริยะเหมือนกันนั่นแหละ ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันจะหันหัวไปทางไหนเพราะนั้นพุทธเจ้าจึงเริ่มต้นที่ สัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิคุณพอบ่ต้องไปบิณฑบาตก็ได้เนาะ ไปพักอยู่ไหนเมื่อคืนน่ะ เมื่อคืนพักอยู่ไส
โอ้ยมานำรถตลอดเลยครับ
เอาเออยังไม่ได้นอนดิ อ๋อเนี่ยไปพักผ่อนดีกว่า <laughs> ไปไปพักนิมนต์ไปพักผ่อน
ยังครับ
ดี
บ่มีปัญหา
โอ้ย หัวหัวก็มาถึงตอนเช้านี่ดิ
ถ้าใจสู้แล้วบ่มีปัญหา
เดี๋ยวหัวมาถึงตอนเช้านี่จ้ะนะ
มันขึ้นรถมาแล้วสองทุ่ม
ขึ้นจากไสล่ะ
มาจากอุดรครับ
จากอุดรบนนะ
ครับ
อ๋อมารถมารถทัวร์ ขึ้นไปอุดร ผู้เฒ่านั่งรถหมดคืนก็แทนที่จะเมื่อยจะเพลียอะไรนะไม่ไม่เพลียนะ ก็ตกลงว่าตอนเช้านี่คุยกันแค่นี้นะเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปคุยกับชาวบ้านต่อเพราะวันนี้ก็อาจจะมาถวายเทียน พรรษาต่างๆจะชวนเขาขนหินขนทรายเรื่องนี้เลยนะ ก็ เรื่องนี้เอาไว้ต่อตอนเย็นกันแล้วกันเนาะเรื่องไอ้เรื่องจิตเพิ่งได้ข้อเดียวนะสาราคังว่าจิตตังสาราคังจิตตันติปชายติให้ไปอินไซต์ไปเฝ้าดู เพราะฉะนั้นอามาก็ ว่าจะใช้สถานที่นี้เป็นสถานที่ให้คนที่ได้ต้องการศึกษาเรื่องนี้จริงๆเท่านั้นนะ ถ้าคนยังไม่จริงจังเรื่องนี้อามาก็ส่งไปที่อื่นก่อนถ้าคนใหม่ที่ยังไม่ไปศีภาษานี่ก็ส่งไปแพร่แสงเทียนก่อนขอให้แพร่แสงเทียนเขารับ คนไหนที่ดีขึ้นแล้วก็จะมาช่วยกันทำงานเพราะว่าอามามาอยู่กับอามาให้ทำงานได้ด้วยไม่ใช่ปฏิบัติทั้งปีทั้งชาติทำงานไม่เป็น ก็ที่แพร่แสงเทียนอามาก็เสียดายอยู่บางคนไปติดสบายติดสงบเขาก็ชวนมาทำงานก็ไม่มาแล้วกลัวทุกข์ แล้วก็ทำงานไม่เป็น จะชวนมาฝึกก็ไม่มาก็ยากเหมือนกันนะเรื่องนี้นะอามาก็เลย เอามาทำอย่างนี้ต่างหากเพื่อที่จะมันไม่ติดระบบเขาไปติดระบบมันสบายแล้วคนก็ไปติดสบาย พอติดสบายแล้วก็ไม่อยากไปไหนก็ถือเอาความสงบเป็นที่อยู่ นะแล้ววันหนึ่ง ทำอะไรไม่เป็นวันหนึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาก็ไปไม่ถูกละอย่างเงี้ยตัวใครตัวมันนะนะ ก็ประโยชน์กับสังคมก็ไม่ได้ มีพระรูปหนึ่งฉลาดมากอยู่ที่แพร่สังเทียนอามาก็เลยมาฝึกงานอยู่สักพรรษานึงเออมาปีนี้ใช้งานได้แล้วก็เลยพรรษานี้มาไม่ต้องวิ่งขึ้นลงบ่อยกับกรุงเทพก็ส่งท่านเนี่ยไปท่านเอกวุฒิ ท่านเคยเป็น ข้าราชการเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์มาทำงานอยู่ ตลาดหลักทรัพย์มานาน นี่ต่อมาท่านก็เบื่อ มีเงินตั้งหลายแสนหลายล้านที่ทุกข์อยู่นั่นก็เลยลาบวชเลยเอออย่างนี้คนอย่างนี้ก็มีนะใช่ไหม ลาบวชมาอยู่แพทย์สังเกตสามสี่พรรษาปีกายมาก็มาฝึกงาน ไปทำงานให้อบรมครูนักเรียนอยู่ที่อาสมศิลป์ พรรษานี้ก็ใช้ได้ละ ก็เลยให้ทางอาสมศิลป์เขา เอาไปอบรมนักเรียนที่นู่นเพราะนั้นอบรมสามวันห้าวันนึงเอามาไม่ต้องไปก็ได้เจ็ดวันสิบวันเอามาค่อยไป <laughs> ก็เลยก็บอกบรรเทาไปเยอะทีเดียวอันนี้มันก็คนที่เขาตั้งใจจริงเขาก็ฉลาดตั้งใจจริงเนี่ยเขาก็มีศรัทธา ก็ช่วยงานได้เร็วปฏิบัติแค่ปีสองปีก็ใช้งานบางคนปฏิบัติมาสิบปียี่สิบปียังใช้งานไม่ได้เลยนะ ก็ต้องปล่อยเพราะวาสนาบารมีเข้ามาแค่นั้น เพราะนั้นก็จึงอยากจะให้พวกเราเอาไปทำจริงๆในเรื่องอย่างนี้คือไปอินไซต์อ่ะนะคือคู่กิจกรรมอ่ะคือพยายาม พยายามที่จะทำ ถามว่ามันได้อะไรอ่ะ อันนี้ตัวอย่างมีมาสองพันกว่าปีไม่ต้องเจรไนมาได้อะไรใช่ไหม ทำให้คนหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมา สองพันกว่าปีที่ว่าเป็นโสดาสีนาคานาคันทุกข์ลดน้อยลงตามลำดับอ่ะจนหมดโดยสิ้นเชิงเราเรียกพระอรหันต์ใช่ไหม ถ้ามีบ้างสัก ความสบายๆในชีวิตจริงๆสงบจริงๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นพระโสดาบันละ ความโลภโกรธหลงลดลงจนกระทั่งแทบจะสัมผัสมันไม่ได้แล้วก็มีอยู่ แต่ก็ยังโลภโกรธหลงอยู่แต่ว่าก็ยังบางเบามากก็เรียกว่าสกินาคาเกิดมาแวบเดียวสกินาคาเกิดแวบเดียวก็หายไปแต่โสดานี่ยัง ยังเป็น <laughs> เป็นคืนเป็นวันอยู่นะ แล้วก็หายไปแต่สกินาคานี่แป๊บเดียวคือโกรธก็แป๊บเดียวก็หายแล้วหรือจะเพลินอะไรไปกับเขาที่เขาเคยเพลินเป็นคืนเป็นวันก็เพลินแป๊บเดียวก็หายแล้ว อนาคาก็หมายความว่ามัน มันมาแล้วมันก็ไปเลยมันไม่ค้างอยู่ในใจ แต่พระอรหันต์นี่สัมผัสก็หลุดเลย มันก็สบายกว่าใช่ไหมถ้าทุกข์มาสัมผัสเราแค่นั้น